แต่คุณธรรมนัสค่ะ วันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยกับโควต้าสลากซึ่งก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับห้าเสือเลย แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำลายกันไปฟังคุณธรรมนัสค่ะ
เรื่องสลากเนี่ย ตั้งแต่มีการปฏิวัติรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าเสือกองสลากถูกทำลายหมดไม่เหลือ อันนั้นเป็นอวสานของ การอาชีพการขายสลาก หลังจากนั้นก็ยัง ทำเล็กๆน้อยๆซื้อมาขายไป งั้น เรื่องโควต้าสลากไม่ทราบไม่สามารถให้ข้อมูลได้ นะครับ
ค่ะ คือคือเมื่อก่อนนี้พี่พี่จ้องเรื่องเรื่องสลากก่อนว่าเราเนี่ยมีห้าเสือ
เจ้าใหญ่ผูกขาดเลยอ่า
เจ้าใหญ่ผูกขาดผูกขาดยังไงคะ
ก็คือหมายความว่าพอกองสลากใช่ไหมพิมพ์สลากมาเนี่ยเขาก็จะมีห้าเอเย่นใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ได้โควต้าไปแล้วก็ไปกระจาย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 
อืม
ให้กับรายย่อยกับ
อืม
ร้านค้านู่นนี่นั่นคือ ไม่ไม่นับพวกองค์กรการกุศลที่เขาจะมีโควต้าของเขาแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดอยู่แล้วเนี่ยนะ
อืมอืม
ห้าเสือเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นผู้ กลุ่มกลไกอ่าเป็นเสือนอนกินอ่ะเป็นการผูกขาดอย่างเดียวเลยเนี่ยแล้วก็
เสือนอนกินอืม
มันก็มีชื่อคุณธรรมนัสเข้าไปเกี่ยวพันตั้งแต่ก่อนเข้ามาเล่นการเมือง
เป็นหนึ่งในห้า
เป็นหนึ่งในอ องค์กรห้าเสือนี้ด้วยไม่รู้เสือตัวไหนก็ไม่รู้แหละนะอันนี้พอที่คุณธรรมนัสบอกอะพอปฏิวัติ
อืม
ห้าเจ็ดคสชมา
ห้าเสือถูก
คสชเลยรื้อห้าเสือหมดเลยคุณธรรมนัสก็ตอนนี้ไม่มีแล้วห้าเสือห้าอะไรเนี่ยก็
อืม
จะ
อืม
ซื้อมาขายไปก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก คือใช้คำว่าอวสานอวสานอาชีพ ค้าหวยของแกเนี่ย
แล้วเสือแดงอ่ะ
เออ
เสือแดง
เสือแดง
เสือแดงมั้ยเสือแดงหรือเสืออะไรที่โดนถล่มอ่ะ
คือมันก็จะมีมันก็จะมีอีกระบบหนึ่งไง อันนั้นคือเป็นระบบที่เขาไปเอา เอาไปรวบรวมสลาก จากรายย่อย
แล้วมาขายออนไลน์
มาขายออนไลน์ใช่ไหมเขาก็อาศัยช่องว่างกฎหมายว่า
อืม
ผมผมมารับฝากไว้ดูแลให้คิดค่าดูแล
อืมอืมอืม
ใบละยี่สิบบาทเลยก็ว่าไปของสลากพัดบ้างมัง
อืมอืม
มังกรเหินฟ้ามังกรหยกอะไร
อืม
ก็จับกันอยู่พักหนึ่งตอนนี้ก็ยังโฆษณากันโครมครามโครมครามขายกันอยู่
อืม อืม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 
อืม นะ